กับข้าวตลาดมา มาเบิ่งว่าได้หยังมาแน่ <laughs> กับข้าวกับน้ำคือเก่าแล้วค่ะเนาะมื้อนี้วันหยุดบ่ได้ไปส่งหลานก็เลยไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาไว้เนาะค่ะ มาเบิ่งได้หยังแน่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่นี่กับข้าวกับน้ำยายยอน <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งต่อแล้วกันที่ให้เบิ่งได้ถั่ว ถั่วงามแต่พี่น้องโลละห้าสิบบาทถั่วฝักยาว ลูกสวยอยู่เด้ แล้วก็ได้ข่าใบมะกรูดตะไคร้ค่ะนี่ตะไคร้ ดูหัวไคร้บ้านเฮาเนาะ อันนี้อันสิบบาทกับละสิบบาท ได้ต้นหอมอย่างก็ดอกหอมบอกเอิ้นดอกหอมบอกค่ะนี่ ดอกหอมเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ผัด ใส่หมูใส่หยังได้ ตับกงตับไก่เนาะค่ะเนาะได้อย่างนั้นนี่ผักสดๆตลาดเช้ามันจังสดค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้มะเขือมะเขือลูกงามๆเลย ได้มะเขือมา กิโลหนึ่งสามสิบบาท ลูกสวยอยู่ค่ะอ่อนด้วยเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เลือกเอาเนาะเลือกเอาค่ะโลละสามสิบบาทก็พอกินอยู่ แต่ก่อนช่วงก่อนหน้านี่ หกสิบบาทไปได้โลนึงอะ อันนี้มันลงแล้วเนี่ยมะเขือมันลงแล้ว แล้วก็ได้พริกค่ะพริกก็งามเยอะพี่น้องเนี่ยพริกงามงาม ถุงละยี่สิบบาทพริกก็พอกินอยู่ โลจากบาทไม่รู้แต่ว่าซื้อเป็นแบบนี้มากินถ้าว่า หลายก็นี่ก็กินบ่ทันเนาะจ้ะก็ซื้อมาพอกินหมดอาทิตย์นึงพอดีพริกเกิดมันยังบ่เน่า ไม่ต้องไปกินเน่า แล้วก็มีถั่วงอก มีถั่วงอก ถั่วงอกก็เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำค่ะ แล้วก็ได้ขนมจีน ให้เบิ้งเส้นขนมจีนพี่น้องเส้นงามคัก ขาวสวย เบิ้งยาวๆเลย <laughs> ได้ขนมจีนมาสองโล นี่ค่ะที่เทศอันน้ำยาขนมจีน ขาวดีดีโลละสามสิบบาทขนมจีน นี่ได้นี่แล้วพี่น้องแล้วก็หมูกับไก่ก็เอาใส่ตู้เย็นไปแล้ว แล้วก็มีขนมมาให้หลานเนาะค่ะให้หลานน้อยเพราะว่ามื้อนี้หยุด <laughs> ก็นี่เราไปซื้อกับข้าวกับน้ำที่เรายังมาเศร้ากันแหละค่ะวิถีชีวิตของยายอก็จังซี่ละค่ะปูแล้วน้อยข่อยก็ ขาค่อยห่างกัน วันหยุด <laughs> ซ้ำนี่นะพี่น้องว่าไอ้เบิ้งว่าเออไปตลาดมาว่าได้กับข้าวกับน้ำหนังแน่เนาะค่ะเนาะขอบคุณเด้อที่เขามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆเด้อ เฮงๆปังๆกันทุกคน เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันสู้ๆไปนำกันนี่นะจ้า สักวันหนึ่งเราต้อง สำเร็จเนาะค่ะเนาะ <laughs> มีอย่างก็ลงไปพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณหลายๆ